สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ พบกับรายการ Boss Gamer ที วี ครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft ในโลกของขวดแก้วนะครับ ชื่อเรื่องนี้ผมได้ตั้งชื่อว่าว่า ผจญภัยในโลกของขวดแก้วละกันนะครับ เราก็ มาเล่นกันเลยนะครับ โลกของขวดแก้ว World is Jet ก็คือเราต้องผจญภัยในโลกของขวดแก้วนะครับ เดี๋ยวผมขอ หาเพื่อนในตัวเองนะฮะ หาเป็นหาคนเป็นเพื่อนนะครับ ก็เราอยู่เนี่ย ก็กลับมากันต่อนะครับ ผมก็ได้หาเพื่อนมาแล้วนะครับ ชื่อว่าแจ้นั่นเอง แจ้ทักทายเขาหน่อย สวัสดีครับ อ่า ก่อนอื่นเราก็ต้องตัดไม้นะแล้วก็เสียเวลามาเยอะละ ผมก็ได้ลงมอดหน้าไว้นะครับ นี่หน้าเท่เปล่า นี่ ต่อยต่อยนี่ อ่ะ ก็มาตัดไม้เลย เรื่องนี้ผมจะตั้งชื่อว่าผจญภัยในโลกของขวดแก้วแล้วกันนะแจ้ครับ เจ้านายผมว่านะ ที่นี่มัน เหมือนมีสิ่งของแปลกประหลาด อยู่ข้างบนนะ ฉันก็ว่านะบนหัวของขวดแก้วนะ นี่ก็มีใครปลูกอ้อยไว้ เดี๋ยวผมก็จะ ถ้าครบผมจะผจญภัยในโลกขวดแก้ว ถ้าเกิดผมไปครบขวดแก้วแล้วก็ จะจบ part ไปเลยนะครับ ก็ part นี้ก็เอาให้ถึงสิบนาทีก่อนเลย ไม้นี่ เอาไปเป็นประโยชน์ดีกว่า นี่แจ้ฉันจะทำหญ้าให้แกนะ แกอยากกินของกินเลยไหม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยหิวนะครับ เออไม่ค่อยหิวหรอกแก ฉันก็จะ ทำ เจ้านายผมว่าถ้าเกิดทางที่ดี เจ้านายลองทำ stone generator นะครับ เจ้านายลองทำ stone generator นะครับ stone generator เคยรู้จักชื่อนี้นะ ที่เป็นเครื่องปั๊มหินใช่ไหม ใช่ครับ เจ้านายจะรอดนะครับ อ๋อ เครื่องปั๊มหิน ฉันเข้าใจแล้ว ฉันเข้าใจแล้ว แต่ก่อนอื่นฉันก็ต้อง ทำอะไรให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวผมจะรอไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวฉันก็ต้องหาปลูกต้นไม้ก่อน ตอนนี้เราจนไม้มากเลยแจ้ ก็น่าจะสิครับ ข้างบนฉันว่ามันมีไม้หรอก เดี๋ยวฉันจะไปหา ไม้ข้างบนแล้วกันนะ เดี๋ยวร้อนมันดรอปแล้วกัน มาทำไม้ อ่า อาแจ้ฉันได้ไม้มาแล้วเนี่ย อยากกินเมล็ดไหม ผมอยาก ผมอยาก อ่าเอาไปหนึ่งอัน รู้สึกมีความละ อย่านะแจ้ แกเป็นบรูซลีวะเนี่ย เข้าสิง บรูซลีเข้าสิงแจ้ อ่ะ มา เราก็ต้องทำของครับ ในนี้รู้สึกจะ ไม่อยากสร้างบ้าน เพราะเรามีบ้านขวดแก้วแล้วนะ กล่องครับ ฉันจะวางไว้ข้างๆเกรแล้วกันนะ ครับ อืม เราก็ต้องครับที่ แล้วก็ นะ แจ้ฉันได้นี้มาแล้วนะ เจ้านายลองไปข้างบน ลอง ลองไปข้างบนนะครับ เผื่อมันมีอะไรนะ ฉันก็ว่างั้นแหละ มันอาจจะมีอะไรก็ได้ เพราะขวดแก้วมันก็ยิ่งไม่ธรรมดา ถ้าฉันขุดกระบองเพชรดีกว่า มันอันตราย มันจะทำให้ ครอบครัวนี้ โอ้ย นั่นไง ฉันว่าแล้ว เดี๋ยวฉันก็จะลองขุดดินก่อนนะ แจ้เดี๋ยวฉันมานะ ฉันลงดินก่อน ครับ อ่า เราก็ต้อง ทำ stone generator ที่แจ้บอกไว้ เฮ้ย หินนี้จำได้ อย่าไปแตะแม้แต่จะคิด ลงไปนี่เจอแต่พวกสัตว์ประหลาด ไม่ใช่ขุดดีๆ มันมาเจอเลยนะ อย่านะ กลัวแล้วเนี่ย กลัวแล้ว แป๊บเดียวได้ไป นิดเดียวเลย เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมาครับก็กลับมากันต่อนะครับ เมื่อกี้ก็พ่อมาแบบมีเสียงรบกวนแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะมืดแล้วนะ ยัง ยังไม่มีเตียงเลย ทำเตียงอย่าง อืม เจ้านายผมกับไข่ให้ ก็ขอบคุณด้วย นั่นไงขวดแก้วนั้น เดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนนะผมขอไป หาอะไรสิบนาทีแป๊บนึงเดี๋ยวมากันต่อก็กลับมากันต่อครับผมก็ได้หาดินแล้วแกเดี๋ยวมานะไปเอาแกะก่อน เฮ้ยลืมไปเดี๋ยวครับนี่ก่อนครับ ครับดาบ ดาบผิดเลย เดี๋ยวมานะแจ๊ ระวังตก เสียวอยู่เหมือนกันนะ มีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วย ตอนนี้ผมจะเงียบผมใช้สมาธิ แก้วแพ้อยู่ตรงนู้น แจ้เดี๋ยวอย่ามาแจ้เดี๋ยวมา ปิดก่อนเดี๋ยวแจ้มา โอ้ยเฉียด ลงไป